วงในมาเองเล่าชัด ความสัมพันธ์ที่แท้จริงมายด์สงกรานต์เป็นมายังไง จากกรณีก่อนหน้านี้มีข่าวลือสนั่นว่า มีคนตาดีไปเห็นหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ ควงคู่ดาราสาวมอ คนดังแถมร้านน้ำเต้าหู้ย่านช่องนนทรีทำเอางานนี้สาว มายด์ ณภัสสิ ถูกชี้เป้าว่าอาจจะเป็นดาราสาวมอ น้ำแดงที่ว่ากันนั่นเอง กลายเป็นกระแสที่ถูกจับตามองงานนี้ชาวเน็ตขาเผือกทำงานกันอย่างหนัก แถมยังตาดีไปขุดภาพที่สงกรานต์และมายด์ออกไปตีกอล์ฟด้วยกันในงานหนึ่ง ทำเอาชาวเน็ตตาลุกวาว พร้อมเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันสนั่นเลยทีเดียว ล่าสุดทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์ของคู่ สงกรานต์มายด์ ว่าภาพที่อยู่สนามกอล์ฟคนโฟกัสไปที่มายด์เต็มๆน้องมายด์เริ่มตีกอล์ฟเมื่อเดือนธันวาคม ไปงานแต่งของแพทริเซียโนตวิเศษ ซึ่งวันนั้นสงกรานต์ไม่ได้พาแมทมาด้วย แต่ได้ยินจากวงในมาว่าก็คือคนนี้ มายด์แหละ คนในข่าวที่เขาพูดถึงกัน อีกทั้งยังบอกอีกว่าแมทไปเจอมายด์กับสงกรานต์ที่ทองหล่อ ก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมาเมดก็ลงเคปชั่นว่าอยากเกิดก็เปิดมาและหลังๆก็มีคนเห็นว่ามายด์ ได้ไปเช็คอินที่เขาใหญ่อยู่บ่อยๆ